โอ้ย มื้อนี้กินตำบักหุ่งกับปิ้งปลาแซ่บๆ ปลาใหม่ๆ สดๆ
โอ้ เว้าหลายเนาะ
ใกล้สุก ใกล้สุกแล้ววะน้อย
แล้วคือบ่แกะตำบักหุ่งซั่นน่ะ
เอา มึงก็แกะละแม่ มึงแกะจังแซ่บ
แกะให้แน่น้อย มึงจะแกะจังแซ่บ อีแสงแกะบ่แซ่บไหม จืด
เออ เว้าไป
อีนี่แกะ อีหยังแกะบักหุ่งยังได้บ่แซ่บ
มื้อนั้นนั่นกินข้าวจ้ำแจ่วก็มากินนำเฮาเด้ซั่น
อันนั้นอีน้อยแกะเนาะ
อันไหนก็ให้เฮาเฮ็ด อันไหนก็ให้เฮาเฮ็ด บ่เฮ็ดซ่วยเฮาจักเทื่อ
เออ อย่าจ่มอีหล่ะ
เฮ็ดไปละแม่ มันหน้าที่ไผหน้าที่มันเนาะ
เออ สิ้นเดือนนี้อ้ายสิพาไปกินพุ้นน่ะ
กินหยัง
30 กีบลวกพุ้นเนาะ
ฟ้าเด้อ ถ่ากินกับปิ้งปลาเด้อ
เออ ถ่าอยู่ดอก
โอ้
แป๊บนึง หอมเลย แป๊บนึง
เออ เออ เอา ปิ้งปลา
โอ้ มันก็ใกล้สิสุกแล้วเด้ ถ่าแป๊บนึงเด้อ
เออ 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 ปิ้งไปโลด ปิ้งไปโลดมึง
เออ จังนั้นมันก็สิสุกละ โอ้ย ปิ้งปลาก็หอม ตำบักหุ่งก็หอม อุ้ย ปิ้งหมักปิ้งปลาใหม่ๆ สดๆ กินกับตำบักหุ่งโคตรแซ่บเลย อ้ายว่าบ่
มัน
โอ้ มันใกล้ละ ใกล้ละ อู้ ตอนนี้มีไข่พร้อม
บ่ บ่
เออ โอ้ย คุณเนาะ ปูดหอม ใกล้ละ ใกล้ละแหละ
หอมบ่
เออ เออ อู้ น้ำลายเขาแตกละ <laughs> โอ้ย หอมกลิ่นปลาใหม่ๆ สดๆ โอ้ย เอ้ย น้ำลายเขาไหลแล้วอ้ายเอ้ย <laughs> โอ้ ถ่าแป๊บหนึ่ง ถ่าแป๊บหนึ่ง มันใกล้ที่สุกแล้วแหละ ก็ตั้งโพดเนาะ
นี่ก็กินหลายโพดมึงก็ได้
เจ้าหั่นน่ะ เบิ่งนั่นหมากเผ็ดติดติดติด
มึงอะล่ะกินแฮะ
บอกว่าถ่ากินกับปิ้งปลา
แจงนะกินสองคำเบิดเลยไหม
อุ้ย ก็ตั้งโพด ก็ตั้งโพเนาะ
นี่ก็อ้าปากกว้างโพดเว้ย กูได้
มึงมีเตย
บ่แม่น อ้ายกินเผื่อแล้ว อ้ายกินเผื่อมึงแล้ว
สุกแล้วบ่นะ สุกแล้ว
ก็ว่าสิกินกับปิ้งปลาใหม่ๆ นี่นะ มันถึงแซ่บ
มันน่ะกินคำเดียวเบิดเลยน่ะ
เนาะ
อ้ายกินเผื่อแล้วล่ะ
ไข่ยังมีปิ้งปลาเนาะ เอ้ย สุกแล้วแหละ สุกแล้วแหละ
สุกแล้วหวะ
เออ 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 โอ้ ยังตัวหนึ่ง ยังตัวหนึ่ง โอ้ย นี่ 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 หอมวะ เดี๋ยวหาล้างมือกันเด้อ อุ้ย อุ้ย ถ่านติดมือออกยากยากเว้ย
ล้างดีๆ เด้อ
เออ
พาไปตลาดอยู่
ต้องถูกสุขอนามัยได้ มือเปื้อนห้ามกินข้าวได้ เพิ่นบอกนะ
บ่
แม่นเด้ อสม. เพิ่นบอกเด้
แม่นเด้
แม่น เฮาจะเฮ็ดหนังสือชื่อเสียง เอื้อยไผให้เป็น อสม. ต้องเฮ็ดให้ลูกบ้านเบิ่งแม่นบ่
อ้ายเป็นผู้ใหญ่บ้านพ่อ
แม่น แม่น โอ้ย หอมละ โอ้ย ได้แล้วละ ล้างสะอาดหลาย พยาธิสิตายเบิด ก็ต้องโพดเนาะ
อีห่านี่ก็กินหลายๆ
เจ้าเหรอ
บ่อายเนี่ยว่ะ ไปจะกินเลยแต่กลางอะน่ะ
แซ่บ
มองแซ่บมันอยู่หัว
หมดแล้วว่ะ หมดละ
ยังอยู่หนองกันเด้ลงไปงมไม่กูละแม่
อ้ายมึงเลยกินน่ะ
มึงหั่น
มึงไม่เรากินตัวบางใหญ่
มึง
อันนี้แหละเนาะเขาว่ากินเสือก็บ่เหลือกินช้างก็บ่ยังน่ะ
บ่แม่น กินช้างก็บ่ยังกินช้างก็บ่โอ้
บ่ต้องมาเปลี่ยนเรื่อง เฮ็ดจังได
เฮ็ดจังได๋มันหมดแล้ว
แล้วมันจะกินหยังล่ะบัดนี้
เฮ้ยบ้านให้ไหม
มันจะติดวะมันแห่แล้วน่ะ ไปกวนมันแล้วมันจะมาติดให้วะ
อีหยังมันติดมันแห่แล้ว
มันแห่บ่ฮู้วะ
มันแห่หยัง
มันแห่ก็คือมันหมดติดอันตัว
ป่ามันบ่อยู่คือเก่านะมันแล่นไปแล่นมานะมันแห่
โอ้
ที่นี่สแต็กหลาย
เจ้าหั่นน่ะ
ตำบักหุ่งตั้งจานหนึ่งปลาก็บ่จงมาให้มัน
ก็ต้องโพดก็ต้องเหลือเนาะ
มึงก็โพดก็โพดดิ
คือคนบ่เคยกินอย่างนี้ตายอึดตายอยากมาว่ะ
เออ ตายอึดตายอยากมาวะ
เจ้าหั่นน่ะ
น้ำอยู่ไส น้ำ
ถ้าผู้ใหญ่บ่พามันเฮ็ดมันก็บ่เฮ็ดดอกก็ต้องโพดเด้
แม่ได้ผู้ใหญ่พากูซัว
มึงอย่ามาเว้ามึงอะไรกินหลายน่ะมึงตัวมึงแน่
เจ้าสอนเฮาเนาะ
เฮ็ดก็บ่เฮ็ดมานั่งกินของหมู่หมดทั้งนั้นกินข้าวคนละพาอีหลี
เออแม่นอีหลีเลย
เจ้าหั่นน่ะ
กินข้าวคนละพาแล้วพวกนี้ บ่ต้องมาหาเฮาเลยอยากกินหยังก็ไปหากินเองโลด ข้าวก็นึ่งไผนึ่งมัน เมียนพร้อม ก็ต้องโพดเนาะ
อย่าแล้วอ้ายมึงพาเฮ็ด